เคยไหมคะ ชื่อเราก็ดูดี ความหมายก็เพราะ แต่ทำไมชีวิตเหมือนโดนแกล้งทุกซีซั่น งานก็เร่ง เงินก็รั่ว คนรอบตัวก็ทำหน้างงๆใส่ตลอดเวลา วันนี้จะพาชาวราศีเมษมาดูว่า มีคำอะไรในชื่อหรือชื่อเล่น ที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้ว ควรระวังเป็นพิเศษ ไม่ได้ให้เปลี่ยนชื่อกันวันนี้นะคะ แต่ดูไว้ก่อนจะได้รู้ทันดวง ไม่ใช่ให้ดวงรู้ทันเรา ชาวราศีเมษเป็นคนธาตุไฟ นิสัยโดยพื้นดวงคือ กล้า ลุย ตรงไปตรงมา ใจนักสู้ แต่ด้วยความที่เป็นคนแรง พลังเยอะ ถ้าชื่อไปเจอคำที่พลังไม่ถูกโฉลก ชีวิตก็อาจจะเหมือนเอาน้ำมันไปราดกองไฟ ไฟไม่ดับ แถมลุกแรงกว่าเดิมอีกค่ะ วันนี้เราจะมาดู สาม กลุ่มคำที่ถือว่าไม่ค่อยถูกชะตากับชาวราศีเมษ ฟังว่าเป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องซีเรียส เพราะดวงแก้ได้ ชื่อก็ปรับได้ ใจสู้ซะอย่าง ไม่มีคำว่าแพ้ กลุ่มที่หนึ่งคำว่ากัน กัน หญิง สาว และคำว่าสวย ถ้าชาวเมษมีคำกลุ่มนี้อยู่ในชื่อจริงหรือชื่อเล่น ตามตำรามองว่าเป็นพลังของสายอ่อนโยนละมุนละไม แต่เมษเป็นคนพลังไฟแรง พอเจอพลังอ่อนเข้าไป เหมือนเอาเสือไปใส่ชุดลูกแมว ดูน่ารักแต่ไม่ถนัด ผลที่มักเจอคือ มีศัตรูทั้งเปิดเผยและศัตรูลับ เจอคนไม่ถูกชะตาง่าย แบบยังไม่ทันพูดก็โดนคำเหน่น เรื่องเงินมักวนเวียนกับคำว่าผ่อนก่อนสบายทีหลัง ทั้งผ่อนของ กู้เงิน หรือใช้เงินล่วงหน้า เรียกว่าเงินยังไม่เข้ากระเป๋าออกก่อนแล้ว บางคนไม่ได้เป็นหนี้เพราะจน แต่เป็นหนี้เพราะใจดี เห็นโปรโมชั่นแล้วน้ำตาจะไหล กลุ่มที่สองคำว่า พิ จิก แมลง แมง ปอง คำกลุ่มนี้มีพลังแรงอยู่แล้ว พอมาเจอชาวเมษที่เป็นธาตุไฟ เรียกว่า ไฟเจอไฟ ไม่อบอุ่นแต่ร้อนระอุค่ะ ผลที่มักเจอ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง มีโรคประจำตัว หรือเจ็บป่วยบ่อย ชีวิตเหมือนสมัครสมาชิกรายปีโรงพยาบาล เข้าออกบ่อยจนพยาบาลจำชื่อได้ บางคนไม่ต้องมีบัตร วี ไอ พี ห้างหรู แค่บัตรคนไข้โรงพยาบาลก็พอแล้ว ใช้บ่อยกว่า กลุ่มที่สามคำว่ามีน ปลา คู่ น้ำ คำกลุ่มนี้สื่อถึงความอ่อนไหว ลังเล และอารมณ์ ซึ่งไม่ค่อยถูกกับเมษที่ต้องการความชัดเจนและความเร็ว ผลที่มักเจอ หนึ่ง ชีวิตมีจังหวะพลิกผันบ่อย สอง มีเรื่องไม่คาดคิดเข้ามาตลอด สาม ระวังศัตรูเงียบหรือคนที่ดูเหมือนหวังดี แต่สุดท้ายแทงข้างหลังแบบไม่ส่งสัญญาณเตือน สี่ การงานมีแต่งานด่วน งานเร่ง ชีวิตเหมือนทำงานโหมด fast forward ตลอดเวลา บางคนชีวิตไม่ได้มีปัญหาเพราะงานเยอะ แต่เพราะงานด่วนเข้ามาเยอะกว่าเพื่อนบ้าน ทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่า ถ้าในชื่อมีคำเหล่านี้แล้วชีวิตจะพังทันทีนะคะ ในโหราศาสตร์ไทยเชื่อว่า ชื่อเป็นเพียงหนึ่งในปัจจัยของดวง ยังมีวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และการกระทำของเราเองที่สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าใครฟังแล้วเริ่มรู้สึก เอ๊ะ ชีวิตฉันตรงหลายข้อเลย ไม่ต้องตกใจค่ะ ทางแก้มีตั้งแต่ ใช้ชื่อเล่นใหม่ หรือฉายาที่เพื่อนตั้งให้ในที่ทำงาน ใช้นามแฝงในโลกออนไลน์ หรือเสริมดวงด้วยสีมงคล เครื่องราง และการทำบุญตามวันเกิด ดวงไม่ได้มีไว้กลัว แต่มีไว้รู้ธรรม แล้วใช้ชีวิตให้ฉลาดขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณหันกลับไปมองชื่อตัวเองแล้วอมยิ้ม หรือเผลอพูดว่า เออ มันใช่ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามไว้ แล้วคุณจะรู้ว่า โหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นเครื่องมือให้เราใช้ชีวิตได้อย่างไม่งงกับดวง เจอกันคลิปหน้า ดวงคุณจะดีหรือจะฮา มีคำตอบให้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ